สวัสดีครับทุกคน นะครับ vlog นี้ก็จะเป็น vlog ไปตึก GMM เองครั้งแรกว้าว ไปดูกันเลย ก็ตอนนี้นะครับผมกำลังจะ เดินไปที่ บี ที เอส นะครับ เพื่อขึ้น รถไฟไปยังสถานีต่อไปนะครับผม นี่ก็เดิน walk นี่ เดินแอค เดินไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือ ให้ เอาเหรียญไปแปะนะครับ เป็น เหรียญ บี ที เอส สักอย่างที่เราต้องไปซื้อเพื่อจะไปขึ้นนะครับผม ไม่รู้เหมือนกัน โอเค นี่แล้วก็เดินไปนะครับ นี่สองนิ้ว น่ารักเชียว นี่เดินมาครับ เพื่อขึ้น บี ที เอส นะครับผม บอกเลยว่าผมไม่เคยขึ้นเลยนะครับเนี่ย ครั้งแรก โคตรน่ากลัว เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ ของเมือง กรุงเทพ อุ๊ย อันนี้คือห้ามเอาสัตว์ทุกชนิดเข้านะครับ แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ ฟังไว้ด้วยนะครับทุกคน ไม่ดีเลย นี่ ตอนนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะไป สาย เอ็ม อาร์ ที สีแดงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง
สกาย เอ็ม อาร์ที
รถ
เอ็ม อาร์
เฮ้ย สีน้ำเงิน โอ้โห ไม่ใช่ นี่เราต้องเอาเหรียญมาคืนเขานะครับ ใส่เข้าไป เพื่อที่จะไปต่อ เหรียญมังกร ดราก้อนบอล นี่เดินไปนะครับ เพื่อที่จะไป เอ็ม อาร์ ที สถานีรถไฟบางซื่อนะครับ แล้วก็ต้องไปซื้อนะครับ ว่าเราจะไปไหนนะครับ อุ๊ย ตอนนี้เราอยู่ เฮ้ย นี่เราจะไปบะ เฮ้ย เราจะไปเพชรบุรีนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ บางซื่อ เอ็ม แอล เฮ้ย บี แอล สิบเอ็ด เหี้ย ไปกันเลย อุ้ย คนเยอะจัด นะครับ เราอยู่ที่บางซื่อนะครับ นะครับ เดินรอนะครับ นี่คือลงมาจาก MRT นะครับ จากมาเพชรบุรีนะครับเนี่ย เพราะว่าตอน ตอนนั่งอยู่ผมลืมถ่ายนะครับ นอนอย่างเดียว นอนนอนง่วงเลย นอนอ้วน นี่อยู่เพชรบุรีแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ นี่เพชรบุรี ใกล้จะถึงตึกนะครับผม ง่วง แล้วก็ต้องเอาเหรียญมังกรที่พระเจ้ามังกรมาคืนเขานะครับ นี่ เพราะเขาจะเอาเอาไปขอพรต่อนะครับผม
ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง ครึ่ง เย้ ไม่รู้อ่ะ มั่ว แล้ว
นี่ โคตรหล่ออ้าว
ทำไมดูเร็วจัง ที่ไหนเนี่ย อ๋อ
อ้าวแล้วตึกอยู่ตรงไหน
ต่อไปผมก็จะถ่ายเดินมั่วนะครับ เดินเดินไปตึกนะครับผม ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเดินมานะครับผม ดูคนหล่ออุ้ย ด่า
เราลงผิดสถานีอ่ะ
ฮะ
เราลงผิดสถานีมันต้องไปอีกสถานีนึง สถานีอะไรก็ไม่รู้ เลยไกลเลย
เอาเว้ยนี่มันแจ็คแอนด์โรสไททานิกนี่หว่า
โอ้ my god
โอเคครับ ตอนนี้ vlog นี้นะครับ ผมอยู่ เอ้ย ตอนนี้ผมอยู่ที่ตึก GMM แล้ว โอเค vlog นี้ก็ขอจบไปก่อน ตอนนี้ สวัสดีครับ